กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ 56 ไม่ไหวแล้ว เสียงของลิฟต์ดังขึ้น เมื่อมันพาเจ้านายของบ้านลงมาที่ชั้นล่าง ร่างสูงสวมชุดสูทกางเกงสีแดงเข้มก้าวออกมา ข้างหลังคือแม่บ้านรับใช้ส่วนตัว วายกำลังอารมณ์ไม่ดีมากๆ เพราะโดนน้องสะใภ้กล่าวหาว่าวายเป็นคนลามก แล้วใครใช้ให้ดาราลืมสวมบลากันล่ะ แล้วพอไม่สวมบลาจุกก็โผล่วายเองก็เป็นคนมีชีวิตจิตใจเหมือนกันนะ ไม่สิ วายคนนี้เธอต้องซื่อสัตย์ต่อแม่มังกรต่างหาก ท่าทางวันนี้ท่านจะอารมณ์ไม่ดีนะคะ แล้วนั่นจะพาคนโปรดไปที่ไหนหรอ แม่มังกรเดินเข้ามาหาพร้อมสาวใช้ หุยเหยียนมองไปที่ด้านหลัง พบว่าดารากำลังก้มหน้าอยู่ ไปทำงาน ปกติแล้วคุณไม่เคยให้แม่บ้านตามไปด้วยนี่คะ กลัวอะไรหรือเปล่า ฉันต้องดูแลแขกของบ้านให้ดีไง เพราะกลัวว่าแขกของบ้านจะไปเดินเหยียบเท้าใครเขาเข้า งั้นแสดงว่าเลือกข้างแล้วสินะคะ วายไม่ได้ตอบหุยเยียน เธอยืนนิ่ง แผ่รังสีกดดันน่ากลัวออกมา ก่อนที่วายจะกล่าว ถึงจะเป็นเมีย แต่ก็ควรระวังปาก ไปกันได้แล้วดารา แม่มังกรอาศัยจังหวะที่ดาราเดินผ่าน เธอสัมผัสเข้าที่ไหล่ของสาวเอเชีย ก่อนจะบีบมันเบาๆ หุยเหยียนสบสายตากับดารา แม้ คอเสื้อนี่จัดไม่ดีเลย เป็นแม่บ้านส่วนตัวของท่าน ต้องเนียบรู้ไหม เสียงอ่อนหวานเอ่ยขึ้น ก่อนจะปล่อยดาราเป็นอิสระ วายปัดมือนั้นออกอย่างแรง ใบหน้าของวายตึงขึ้น ส่งสายตาดุนิ่งราวกับจะบอกว่า อย่ายุ่งกับดาราเป็นเด็ดขาด แต่ไม่ทันเสียแล้ว เพราะดาราน่ะ โดนพิษของแม่มังกรเล่นงานอีกครั้ง ไม่เห็นต้องรุนแรงกับเมียเลยนี่คะ ขนาดถูกคนรักปัดมือออกอย่างแรงทว่าแม่มังกรกลับไม่ได้โกรธแม้แต่น้อย กลับกัน หุยเหยียนกลับยิ้มและหัวเราะอย่างมีความสุข ขอตัวค่ะนายท่าน แม่มังกรกับแม่บ้านค้อมศีรษะแล้วเดินจากไปแล้ว ท่านคะ แล้วเสียงหวานของดาราก็กล่าวขึ้น วายเป็นอันรู้ว่า ดาราโดนแม่มังกรเล่นงานอีกรอบ เฮ้ยร่างสูงถอนหายใจออกมาอย่างหนัก เพราะสาวน้อยตรงหน้าดันส่งสายตาหวานเชื่อมให้แก่กัน หัวใจของมังกรสาวเต้นแรงมาก มากจนกระทั่งคิดว่าตนเองไม่ควรจะรู้สึกอะไรแบบนี้ เธอคือวาย ไม่ใช่พาย ดาราไม่ใช่ผู้หญิงที่วายรัก ทว่าร่างสูงของเจ้าของปราสาทนั้นตวัดเอวบางเข้ามาหา วายอุ้มดาราขึ้น จากนั้นก็เดินอย่างมั่นคงออกไป รถลีมูซีนสีดำกันกระสุนจอดรออยู่ก่อนแล้ว เหล่าบอดี้การ์ดค้อมศีรษะเมื่อนายใหญ่ออกมาข้างนอก วันนี้มีแค่คนขับที่เหลือไปกับคันอื่น ปกติจะมีคนคุ้มกันนั่งไปด้วย แต่วันนี้วายคิดว่าไม่เหมาะหรอก เธอส่งดาราเข้าไปในรถ ส่วนตัวเองขยับตามไป จากนั้นรีบสั่งให้คนขับปิดประตู และเมื่อเข้ามาได้ ดาราก็ถอดเสื้อผ้าของตัวเองออก บานหน้าต่างระหว่างคนขับกับผู้โดยสารปิดลง ด้วยฝีมือของดารา เธอทนไม่ไหวแล้ว ปากวายได้แต่นั่งนิ่ง เพราะสาวสวยกำลังถอดเสื้อออก ดาราเหมือนลูกแมวน้อย ที่กำลังส่งสายตาให้กันอยู่ เธอนะรักพายมากใช่ไหม ค่ะ ดาราตอบ ชุดกระโปรงแม่บ้านหลุดออกไปแล้ว ฉันคือวาย ถ้าเธอแตะฉัน เท่ากับเธอนอกใจพาย วายกลืนน้ำลายลงคอ เพราะในตอนนี้นั้น ดาราไม่ได้มีสติรับรู้อะไรหรอก ดวงตาหวานเชื่อม ริมฝีปากอิ่มกำลังขบเม้ม ดาราคลานเข้ามาหา ราวกับกำลังจงใจยั่วกันอยู่ อย่าทำอะไรที่จะเสียใจทีหลัง ถ้าพายกลับมาเธอจะบอกเขาเหรอ ว่านอนกับพี่สาวเขา เราคงได้ตายคู่ ไม่ทันแล้ว แม้นปากของวายจะพร่ำบอก แต่ดารากลับขึ้นมานั่งบนตักของเขา ฉันรักพาย ดาราบอกกับวาย ขณะสบกับสายตาอ่อนหวาน มือลูบไล้ไปตามอก ลงไป ก่อนที่ความอดทนของฉันจะหมดลง วายกระซิบเสียงเบา และมันก็ค่อยๆเบาราวกับสายลม ดาราไม่ได้ฟังหรอก เธอก้มลงแล้วจูบวาย เมื่อริมฝีปากสัมผัสกัน สติของเธอก็กลับมาในที่สุด ความเย็นจากร่างกายของวายนั้น มันมักทำให้มนต์ของแม่มังกรหายไปเสมอ ดาราเบิกตาโพลงเมื่อพบว่าเธอกำลังจูบกับพี่สาวของพายอยู่ ดารากำลังจะหนีทว่าฝ่ามือของวายนั้นกลับกดที่ศีรษะของเธอ บังคับให้เธออยู่นิ่ง วายบังคับจูบจากเธอ จากนั้นความเย็นสะท้านของร่างกายนั้น มันก็ทำให้ดาราชาไปทั้งร่าง เธอราวกับตกอยู่ในภวังค์ความเย็นทำให้เธอตัวสั่น ส่วนวายไม่สนใจอะไรแล้ว อีกฝ่ายบดจุมพิษอย่างหนัก มันโหยหา มันต้องการ และมันปรารถนาดาราอย่างแรงกล้า และยิ่งเมื่อดาราไม่สามารถต่อต้าน วายก็ยิ่งย่ามใจ เธอชิมรสชาติอยู่แบบนั้น ราวกับมันคือของอร่อย ปากดาราหอม ตัวก็หอม วายกระทำตามใจตนเอง พร้อมๆกับมือที่สัมผัสไปทั่ว เมื่อปากได้ครอบครองรสจูบจนพอใจ วายก็ขยับลงมาอีก กลิ่นของดาราทำให้วายกำลังจะตาย และสิ่งที่วายทำนั้น คือการแสดงร่องรอยของความเป็นเจ้าของ เธอมันแม่แมวจอมยั่ว วายกระซิบเสียงเบาขณะใช้ฟันกัดเบาๆที่ลำคอ วายกำลังแสดงความเป็นเจ้าของดาราอยู่ก็ในเมื่อดารายั่วยวนเธอเองดาราก็ต้องได้รับกรรมของตนสิ รอยแสดงความเป็นเจ้าของเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าแต่เจ้าของร่างกายกลับรู้สึกชาดาราเย็นไปทั่วทั้งร่างสุดท้ายเธอก็ร้องไห้ออกมาเมื่อสติกำลังบอกว่าเขาล่วงเกินเธอไปมากพอแล้ว พอ ไม่ วายกลายเป็นคนใจร้ายขึ้นมา เพราะเธอมันเป็นเพราะเธอเรื่องก็เลยลงเอยแบบเนี้ย วายเปลี่ยนท่าวางร่างบางลงบนที่นั่งเมื่อเห็นน้ำตาของดาราหัวใจของมังกรสาวก็อ่อนยวบ ร้องไห้ทำไมนี่คือสิ่งที่เธอเลือกเอง วายก้มลงไปมองร่างบางปลายนิ้วทัดผมให้กับคนสวยอาการนั้นอ่อนโยนทนุถนอมราวกับว่าวายกำลังรักดาราสุดหัวใจ ฉันหนาวค่ะ ดาราตัวแข็งไปหมดเมื่อนั้นสติของวายจึงคืนกลับพบว่าดาราตัวเย็นมากร่างสูงเพิ่มอุณหภูมิในรถขึ้นก่อนจะถอดเสื้อของตัวเองออกมา วายคลุมมันที่ร่างของดาราเปิดตู้เก็บของในรถจากนั้นก็หยิบผ้าห่มผืนเล็กๆออกมา 2-3 ผืนดาราตัวสั่นก่อนจะหลับตาแล้วร้องไห้ วายอยากจะโผล่เข้าไปกอดแต่ดูเหมือนว่าร่างกายของวายจะเป็นปัญหาต่อดาราเราเคยสัมผัสกันเล็กน้อยหากแต่นั่นไม่เคยเกิดปัญหาแต่ถ้าถึงขนาดที่มีการจูบและกัดมันอาจทำให้ดาราเป็นอันตรายได้ ฉันขอโทษ วายเลื่อนตัวไปนั่งเหมือนหมาหงอยที่อีกฟากของเบาะ คุณทำแบบนี้ไม่ได้เพราะฉันคือคนรักของพาย ดาราอาการดีขึ้นแล้วแต่เธอยังระแวงเขาอยู่ ฉันเข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมน้องโง่นั่นถึงได้รักเธอขนาดนี้ พายไม่ได้หลงรักฉันที่หน้าตาถึงแม้ฉันจะอ้วนเป็นหมูแต่พายก็จะรักฉัน ดาราเถียงแทนคนรักนั่นทำเอาวายถึงกับหัวเราะก่อนจะเบือนหน้าหนีไปทางอื่น ขำอะไรไม่ทราบต่อไปนี้ห้ามคุณเข้าใกล้ฉันเกินระยะ5 เมตร ดาราสั่งเสียงดุนั่นทำเอาวายถึงกับเลิกคิ้ว แล้วฉันจะให้เธอมาอยู่ที่นี่ทำไมในเมื่อเธอรับใช้ฉันไม่ได้ ดาราพูดไม่ออกเธอลุกขึ้นเมื่ออาการดีขึ้นผู้หญิงบ้าอะไรเย็นเหมือนน้ำแข็งน้ำแข็งที่แปลว่าน้ำแข็งจริงๆถ้าดูแลฉันไม่ได้เธอก็กลับไปเลยเมืองไทย ดาราหันควับไปมองเขาโยนเสื้อของเขากลับคืนไปส่วนตัวเองห่มผ้าห่ม3 พื้น วันนี้เลยฉันจะให้คนไปส่งเธอกับเพื่อนที่บ้าน ไม่ ดาราบอกกับเขา ระวังคำพูดของเธอด้วยดาราฉันไม่ใช่พายของเธอ วายปลามดาราสวมเสื้อเชิ้ตเข้าไปตามด้วยเสื้อกั๊กจากนั้นก็ปิดท้ายด้วยเสื้อสูทสีแดงเข้ม ถ้าไม่กลับ ระวังจะเสียตัวให้ฉันล่ะ วายยิ้มด้วยดวงตาเป็นประกาย ฉันจะบอกให้นะ ตอนนี้ฉันชอบเธอแล้ว ขบวนรถของเจ้าขององค์กรมาจอดหน้าตึก ด้านหน้านั้นมีผู้นำเขตอีก10 คนมารอรับ ทุกคนต่างโค้งคำนับเขา รัศมีของวายทำให้คนใต้ปกครองไม่กล้าสบตา แต่ก่อนว่าเย็นจนน่ากลัวน่าขนลุก แต่ตอนนี้กลับให้ความรู้สึกว่าความน่ากลัวเพิ่มเป็น2 เท่า อีกอย่างวายยังแผ่ไอเย็นหนักกว่าเดิมอีก ดาราเดินตามวาย เธอเองก็เริ่มชินแล้วกับโลกของที่นี่ ชายสวมชุดสูทล้อมหน้าล้อมหลัง จะทำอะไรแต่ละที เวอร์เหมือนในหนังแฟนตาซีไม่มีผิด ลิฟต์พาคนทั้งสองไปยังชั้น 40 และเมื่อประตูห้องเปิดออกมา วายก็ดันร่างเล็กเข้ามาข้างใน นั่งลง เสียงเข้มบอก ดาราตัดสินใจทำตามคำสั่ง เธอนั่งลง มองห้องทำงานกว้างขวาง ซึ่งล้อมรอบไปด้วยกระจกทุกด้าน ดาราเห็นวิวสวยของเมืองนี้ กลิ่นอายของความหรูหราผสมผสานกับความน่าหวาดหวั่น วายกลับมาอีกครั้ง นั่งลงแล้วยื่นยากับน้ำเปล่าให้ กินแล้วนอนรอที่นี่ ฉันต้องทำงาน ยาอะไร มันจะทำให้ร่างกายอุ่นขึ้น เธอมองเขา สายตาของวายกำลังบอกว่า เขาเป็นห่วงเธออยู่ เรื่องจูบนั่น ฉันคิดว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นอีก ดาราย้ำ เธอรับยากับน้ำขึ้นมาถือ วายหัวเราะเล็กน้อย แต่เหมือนการสยะยิ้มมีเสียงมากกว่า มันสายไปแล้วดารา มันสายไปตั้งแต่เธอมาที่นี่ แล้วใกล้ชิดกับฉันแล้ว หมายความว่ายังไง เพราะเธอทำให้ฉันรู้สึกบางอย่าง วายตอบ จากนั้นก็เดินออกจากห้องทำงาน ดารามองตามเขา หัวใจเธอเต้นแรงมาก เมื่อเจอกันในช่วงแรก เธอคิดว่านี่ไม่ใช่พายหรอก แต่หลังๆมานี้ เหตุใดดาราถึงได้รู้สึกว่า เขาเหมือนพายนักก็ไม่รู้ หน้าตาไม่ได้เหมือนกันมากหรอก เธอแยกออก เพราะพายไม่ได้ผอมแบบนี้ด้วย แต่สายตายามที่เขาแอบมองมา เพราะคิดว่าเธอมองไม่เห็นนั่นต่างหาก นั่นทำให้ดาราคิดว่า เขาคือพาย ดาราเริ่มสับสนกับภาพตรงหน้า แท้จริงแล้ว เขาเป็นใครกันแน่ คนคนนี้คือวายหรือว่าพาย ดาราเริ่มนั่งไม่ติด เพราะคิดไม่ตกกับผู้หญิงเย็นชาคนนั้น เย็นที่แปลว่าเย็นจริงๆ เย็นจนสัมผัสได้ว่ามันทำเอาร่างกายของเธอชาไปด้วย หลังจากรับประทานยา ร่างกายของดาราค่อยๆอุ่นขึ้น พร้อมกับความรู้สึกง่วงที่เริ่มถามหา ดาราล้มตัวลงนอนบนโซฟาหนังแท้ กลิ่นอันผ่อนคลายของห้อง มันทำให้เธอพลอยหลับ ตื่นมาอีกครั้งพบว่าเป็นเวลาบ่ายสอง ดารางัวเงีย เธอลุกขึ้นไปเข้าห้องน้ำ คุณดาราจะไปไหนครับ ห้องน้ำค่ะคุณบอดี้การ์ด
งั้นเชิญทางนี้เลยครับ
พวกเขานำทางเธอไป ดารามองโดยสำรวจก็พบว่าอาคารแห่งนี้เน้นตกแต่งอย่างหรูหราราวกับเดินอยู่ในโรงแรม พรมนุ่ม น่าลงไปนอนชะมัด และพวกเขาเน้นสีแดงเป็นหลัก ของตกแต่งหลายชิ้น เน้นเรื่องราวเกี่ยวกับมังกร หลังจากเข้าห้องน้ำเสร็จ ดาราก็บอกกับบอดี้การ์ดไปว่า ฉันหิวนะคะ ขอลงไปข้างล่างได้ไหมคะ อยากจะเดินเล่นด้วย อยู่ที่นี่ฉันเบื่อ
ได้สิครับ
คนดูแลพาดาราไปที่ชั้น 22 ซึ่งเป็นชั้นที่มีไว้สำหรับบริการอาหารเครื่องดื่ม ดาราเดินเลือกไป จนกระทั่งเจอกับร้านชานมไข่มุก เธอสั่งมา1แก้วแล้วเดินต่อ ที่นี่ใหญ่โตมาก ขนาดในอาคารยังมีมอลล์เล็กๆให้พนักงานช้อปปิ้ง ฉันจะกินไก่ทอดค่ะ ดาราอยากกินมานานแล้ว นับตั้งแต่เป็นนักแสดง หลายครั้งเธอต้องงดของทอด เธอสั่งแล้วเข้าไปนั่งทว่าทันใดนั้น ชายหนุ่มคนหนึ่งส่งสายตาให้ ดาราเองก็ยิ้มตอบ จากนั้นก็หันกลับไปมองเมนู ดูว่าจะสั่งชุดไหนดีทว่า
ขอโทษด้วยนะครับ พอดีโต๊ะไม่เหลือเลย คุณมานั่งแชร์โต๊ะกับผมก็ได้นะครับ
เมื่อเสียงของชายหนุ่มแปลกหน้าดังขึ้น ดารายังไม่ทันตอบ เสียงเย็นๆก็มาพร้อมกับ ผู้หญิงที่สวมสูทสีแดงเข้ม
ไม่จำเป็น
กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ